สวัสดีครับ FC นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้นตีมีมีดเดินป่านะครับ2แบบครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ <coughs> จะมีแบบราคา700 บาท แล้วก็จะมีแบบราคา 1,200 บาทนะครับ บอกไว้ก่อนว่าใช้งานดีมากๆแบบนี้เลยนะครับ มี FC ครับซื้อไปแจกให้พี่ๆทหาร ตามชายแดนของประเทศไทยนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ซื้อมีดชุดนี้ไป 14 เล่มครับ เอาไปแจกพี่ๆทหารนะครับ นาตีต้องขอบคุณ FC คนนี้มากๆเลยนะครับ ที่อุดหนุนนาตีแล้วก็มีใจ เขาเรียกว่าผู้ใจบุญนะครับนะ ที่ไปแจกให้กับพี่ๆทหารนะครับ มาดูแบบแรกกันนะครับ แบบแรกเป็นรุ่นฮีโร่นะครับ รุ่นฮีโร่ <coughs> นี่ครับรุ่นฮีโร่รุ่นฮีโร่ก็จะมีอยู่2สีนะครับ เป็นแบบเดียวกันแต่มี2สี นี่มาดูครับ แบบแรกนะครับ ตัวนี้ราคา700 บาท นี่มาดูด้านในครับ เห็นไหมครับ ด้านในจะเป็นใบลายครับ ใบลายดำนะนี่ ใบลายดำ สวยงามมาก เป็นสไตล์มีดแลมโบ้นะ มีดแลมโบ้นี่ สวยจริงๆครับ นี่ ราคา700 บาทนะ ขึ้นรูปมาจากเหล็กต้านสนิมครับเหล็ก 5CR15 นะ ใบมีดยาว9นิ้วครับ9นิ้วเต็มนะ ใบมีดกว้าง2นิ้วนะยาว9นิ้วกว้าง2นิ้วสันหนา6มิลครับ ด้ามจับ ABS สวยงามมากครับ นี่มาพร้อมกับซองใส่มีด ตัวนี้ก็เป็นซอง ABS เป็นลายเคปล่าด้วยนะครับ ถ้าดูดีๆครับเห็นไหมครับ เป็นลายเคปล่าด้วยนะครับ สวยงามมากแน่น ด้านหลังเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ใส่เข็มขัด เข็มขัดใส่ตรงนี้ครับ วิธีเปิดก็กดตรงนี้ลง แล้วก็บีบยกขึ้น นะครับ เวลาปิดก็กดลง ก็ล็อกตัวนี้ ไอตัวล็อกตัวนี้ครับ แง่งตัวนี้ครับ ถ้ามันหักหรือมันหลุดไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ มาดูครับ สีที่2นะครับ จะเป็นในแนวขัดขาวครับ ซองหรือฝักมีดเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่า นี่มีดก็เหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันที่สี ตัวนี้เป็นแนว ขัดขาว ขัดขาวกึ่งเงา เป็นสีของเหล็กเลยครับ นะครับ นี่ สวยงามมากครับ ใครที่ชอบ สีขาวก็แนะนำเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบสีสไตล์แบบดุดันก็ตัวนี้ครับ นี่ เหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนกันเป๊ะ ความยาวก็เท่ากันเลยนะครับ ยาว9นิ้วกว้าง2นิ้วสันหนา6มิล ด้ามจับ ABS นะครับ เดี๋ยวน้าตีใส่ซองให้ดูครับ ใส่ซองแล้วก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเหมือนกันเลยครับแตกต่างที่สีของใบมีดเท่านั้นเองนะครับ ราคา700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็น รุ่นฮีโร่นะครับถ้าเพื่อนๆ add ไลน์มาทักมาก็บอกว่าเป็นรุ่นฮีโร่700 บาทนะครับส่วนตัวนี้เป็นรุ่นสายลุย ตัวนี้เป็นรุ่นสายลุยเป็นแลมโบ้รุ่นสายลุยเหมือนกัน ซองไคเด็กจะคาด2สีนะครับ ตัวนี้เป็นไคเด็กสีดำด้าน สวยงามมากตัวนี้ก็จะเป็น สายนะครับสายคาด ใส่เข็มขัด เวลาใส่เข็มขัดแล้วห้อยก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวที่ล็อกด้ามให้กระดุมนะครับนี่ตัวนี้ครับ มาดูภายในตัวมีดครับ ตัวนี้เคยลงอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ แลมโบ้ สายลุย ตัวนี้ก็เป็นเหล็กต้านสนิมครับขึ้นรูปมาจากเหล็ก 5CR15 เป็นคนละบริษัทกับรุ่นฮีโร่นะครับบริษัทนี้เขาก็จะทำงานขึ้นมาเนี้ยบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ราคาก็จะ <laughs> มันก็จะขึ้นมาตามนั้นนะครับนะ ความยาวของใบมีดครับ วัดจากโคนมีดมาจนถึงปลายมีดครับความยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้วครับ 9.2 นิ้ว ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 2 นิ้วครับสันหนา 6 มิลด้ามจับ ABS ท้ายด้าม จะมีจะงอยตรงนี้เอาไว้ล็อกอุ้งมือครับนี่ครับ มัน safe แล้วก็มันใช้งานได้จริงนะครับเวลาเราใช้งานไปเนี่ยแขนเราล้า เหงื่อออกมือนะครับเวลาเราใช้งานไปนะ เวลามีดมันใกล้จะหลุดมือตัวนี้มันจะประคองไว้นะเนี่ยประคองไว้ ประคองอุ้งมือไว้ มีดแรมโบ้รุ่นสายลุยตัวนี้จะราคา 1,200 บาทครับ สวยงามนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยครับสไตล์ไหนนะครับ เวลาใส่ซองเสร็จก็ล็อกด้ามตรงนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนทักทายน้าตี๋มาได้เลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่น ฮีโร่ครับมีใบขาวกับใบลายนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นสายลุยครับชอบแบบไหน add ไลน์ทักทายน้าตี๋มาได้นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ